สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ติ่งสัมภเวสีหมอลำนะครับ ยังคร่ำครวญโหยหวนไม่เลิกนะครับ FC ที่ทำใจรับความจริงไม่ได้นะครับ ขนาดแพ้คาศาลแท้ๆ นะครับ ศาลท่านได้ลงโทษตะเพิดไสหัวออกจากพื้นที่ สภาพแทบไสหัวไม่ทันนะครับ แต่ติ่งสัมภเวสีหมอลำก็ยังมโนจมปลักกับความเชื่อเดิมๆ ที่เลื่อนลอยไร้หลักฐานนะครับ FC โดยทางเพจสบายดีแซ่บถึงกับงงนะครับ ที่ติ่งสัมภเวสีที่ออกมาโหยหวนแบบนี้นะครับ โดยโพสต์ว่าคืออะไร <laughs> และก็ได้แชร์โพสต์ของติ่งสัมภเวสี ที่มีข้อความว่าโฉนดเปลี่ยนชื่อได้ แต่กรรมเปลี่ยนไม่ได้ ดินที่เจ้าของเดิมร้องไห้ จะไม่ให้ความสุขกับใครทั้งนั้นนะครับ FC เพ้อเจ้อเพ้อฝันอย่างสุดโต่งเลยนะครับ FC ขนาดแม่ใหญ่หมอลำฟ้องเองแท้ๆ นะครับ ยังแพ้คาศาลเลยนะครับ เพราะว่าพิสูจน์ความจริงต่อศาลไม่ได้ ไม่มีหลักฐานใดๆ เลยนะครับ ที่จะมาสู้คัดง้างหลักฐานของจำเลยได้เลยนะครับ FC แม้กระทั่งตากอนะครับ ผู้เป็นพ่อนะครับ เป็นผู้เซ็นรับรองรู้เห็นการซื้อขายที่ดินอย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของแม่ใหญ่แท้ๆ นะครับ ยังไม่กล้าที่จะมาเป็นพยานเท็จให้กับแม่ใหญ่หมอลำเลยนะครับ FC นับประสาอะไรล่ะครับ เพราะรู้อยู่แก่ใจของตนเองว่าได้ขายที่ดินให้เขาไปแล้ว แล้วจะฟ้องเอาคืนมาได้ยังไงนะครับ หากอยากได้คืนก็ต้องเอาเงินซื้อสิครับ FC ทุกท่าน โฉนดเปลี่ยนชื่อได้ นั่นถูกต้องแล้วนะครับ แต่กรรมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ก็เพราะว่ากรรมเป็นของใครของมันนะครับ ไม่สามารถโอนย้ายหรือแบ่งให้ใครได้นะครับ ทำกรรมชั่วใดไว้ คนที่ทำกรรมนั่นแหละ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆ นะครับ FC ทุกวันนี้ก็ได้เห็นกันชัดเจนแล้วนะครับ ว่าแม่ใหญ่หมอลำได้รับกรรมของตนเองแล้วนะครับ แพ้คาศาล ถูกตะเพิดไล่ออก แทบเอาหน้ามุดดินหนีนะครับ เพราะความอับอายที่โกหกหลอกศาลไม่ได้นะครับ จึงถูกศาลสั่งลงโทษนะครับ FC ทุกข์สุขมันอยู่ที่ใจของตนเองนั่นแหละครับ ทำชั่วเองก็ได้รับความทุกข์เองนะครับ ซึ่งมันหนีกรรมไม่พ้น คนคดโกง คิดคดทรยศหักหลัง ไม่มีวันที่จะใช้ชีวิตที่สงบสุขได้เลยนะครับ เพราะว่าตนเองรู้อยู่แก่ใจของตนเอง ว่าได้ทำอะไรไว้ ไม่มีทางที่จะเลือนหายจากความทรงจำไปได้นะครับ ยิ่งเก็บก็ยิ่งแบก ยิ่งแบกก็ยิ่งทุกข์นะครับ เพราะฝืนหลอกตนเองว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิด ทั้งๆ ที่สังคมเขารู้เห็นกันหมด ว่าหล่อนเป็นคนขี้โกง ทรยศหักหลัง อยากได้ทุกอย่างไว้เป็นของตนเองแต่เพียงผู้เดียวนะครับ FC แต่กรรมไม่ได้เข้าข้างคนชั่วนะครับ จึงทำให้พ่ายแพ้ภัยของตนเองในที่สุดนะครับ FC แค่รอกรรมนั้นส่งผลเท่านั้นนะครับ หลังโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยท่านแรกก็บอกว่า เปลี่ยนได้จ้าถ้าซื้อ แต่โฉนดแอบเปลี่ยนชื่อไม่ได้ และเวรกรรมก็หนีไม่พ้นด้วยสินะครับ FC ท่านต่อมาก็บอกว่าเลอะเทอะจะเป็นผีเฝ้าที่ดินเหรอตลกที่ดินซื้อขาย ก็เปลี่ยนเจ้าของตามกฎหมาย จะมาที่ดินกูที่ดินกูมรดกกูมรดกกู เพิ่งเคยเจอ เขาซื้อไปก็ซื้อคืนสิ ไม่ต้องเวินเวอร์นะครับ FC ใช่ค่ะ ถูกใจจังเลย เขาซื้อขายกันทั้งบ้านทั้งเมือง มาเกี่ยวอะไรกับผีเผลอนะครับ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเขาซื้อแบบชอบธรรมสิ่งอัปมงคลไม่ทำอันตรายเขาหรอก คนที่จะฮุบบ้านที่ดินเขา อยากได้มาฟรีๆนั่นแหละ มีแต่ความเดือดร้อนตลอด ฟ้องเขาแพ้แบบพินาศย่อยยับ น่าละอายใจไหมนะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่าพ่อตัวเองยังไม่กล้ามาคัดค้าน เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าได้ขายให้อดีตลูกเขยไปแล้ว แล้วพ่อของนางก็เป็นคนเซ็นรับรองในการซื้อขาย จนทุกวันนี้แกไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนับถือแกอยู่นะ ผู้ใหญ่ที่น่านับถือเลยล่ะ กรรมที่มีพลังบวกมาเหรือ กรรมที่บอกว่าอยู่กันสามคนผัวเมียนะ ครับ FC นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีแซบนะครับ FC ใดๆก็ตามนะครับกรรมเวรต่างๆ เป็นของตนเองทั้งสิ้น ทำกรรมชั่วใดไว้ก็หนีไม่พ้น กรรมชั่วนั้นนะครับ ผลของกรรมชั่วนั้นตนเองนั่นแหละเป็นผู้ได้รับกรรมนั้นนะครับ FC ไหนบอกว่าตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้ไง แล้วทำไมถึงจะคิดมาคดโกง ยังอยากจะฮุบสมบัติเขาอีกนะครับ เงินก็โกงเอาไปแล้ว ไม่แบ่งให้เขาสักบาท แล้วทีนี้จะมาโหยหวนคร่ำครวญอยู่ทำไมนะครับ FC คนบาปหนีไม่พ้นกรรมของตนเองนะครับ FC ชั่วนั้นคืนสนองนะครับ